สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้มาทำอะไร ก็เพิ่งกลับมาจากอีเวนต์นะคะ แล้วก็เลยจะมาทำความสะอาดหน้าให้ชมกันเป็นแบบวิดีโอนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ก็มีน้องท่านหนึ่ง inbox มาถามถึงวิธีการถอดคอนแทคเลนส์นะคะ ก็เห็นน้องเขาบอกว่าน้องเขาเล็บสั้นก็เลยอยากรู้วิธีถอดคอนแทคเลนส์จริงๆแล้วจะบอกว่าเล็บสั้นเนี่ยถอดคอนแทคเลนส์ง่ายมากนะคะ แต่ว่าถ้าเล็บยาวเนี่ยอาจจะต้องใช้หรือต่อเล็บเนี่ยต้องใช้สองนิ้วช่วยกันบีบออกมานะคะ วิธีการไม่ยากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าความเคยชิน แต่ว่าต้องต้องเป็นคนที่ค่อนข้างเคยชินกับการใส่ contact contact lens แล้วก็อาจจะต้องชินกับการเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตานะคะ ก็อันนี้ไม่มีกระจกนะคะ ก็หยิบออกมาเรียบร้อย ใส่ในเคสที่เติมน้ำยาไว้นะคะ เปลี่ยนน้ำยาทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ เอ้ยทุกๆหนึ่งวันเลยนะคะ คือต้องเททิ้งแล้วก็ทำความสะอาดตลับเลนส์ด้วย แล้วก็อย่าลืมใช้ที่เป็นน้ำยาลดคราบไขมันด้วยนะคะ ก็จะช่วยได้ ก่อนที่จะทำต่างๆเนี่ยก็ล้างมือให้สะอาดก่อนด้วยนะคะ ก็ทำอย่างนี้ครับ บีบชึบ ก็จะได้เลนส์ออกมาแล้ว เท่านี้เองค่ะ จริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะ ก็ก็ต้องใช้ความเคยชินแล้วก็ลักษณะของความไม่หวาดกลัว เอาล่ะ ต่อมาก็จะเป็นการ cleansing นะคะ ตรงก็ต้องเข้าไปใกล้ๆไหมเนี่ย ก็เออจะเริ่มจากการ clean ที่เป็น makeup remover ที่เป็น eye แล้วก็ lip นะคะ ก็ตัวใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Bifesta จริงๆของ Biore ก็มีแต่ว่าจะถนัดเป็นตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะมันน้อยกว่านะคะ ก็แปะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินะคะสำลีก็เป็นตัวนี้ค่ะของ Charisma ที่หาซื้อได้ตามพวกบูธหรือวัตสันทั่วไปจะเป็นตัวแบบกลม ซึ่งตุงเคยพูดถึงตัวแบบที่เป็นตัวแบนตัวยาวๆมาแล้ว คือมันจะเป็นสำลีที่ราคาโอเคค่ะ ไม่ได้สูงจนเกินไป แต่ว่ามันจะไม่ออร์แกนิกก็คือเป็นสำลีที่มีผ่านการฟอกมาแล้วเท่านั้นเองนะคะ ท่านอีกเองก็เช็ดออกเรียบร้อย อย่าลืมคิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสำลีเลย อีกข้างหนึ่ง แปะทิ้งไว้นะคะ ระหว่างนี้ก็เช็ดคิ้วไป ตอนนี้มีปัญหาเรื่องรอยช้ำใต้ตามากเลย กำลังหาวิธีทางแก้อยู่ คอนซีลเลอร์เอาไม่อยู่นะคะ เวลาเวลาถ่ายรูปหรือเวลาอย่างเงี้ย เราถ่ายรูปมันจะพอได้อยู่บ้าง แต่ว่าเวลาหันข้างหรือถ่ายวิดีโอหรืออะไรเงี้ย ก็จะเห็นเป็นรอยช้ำ ถ้าเป็นพวก inner liner นะคะ ก็จะต้องพับให้ขอบมนนิดหนึ่ง แล้วก็ เช็ด ก็อย่าลืมเช็ดตรงพวกมาสคาร่าที่เป็น โคนขนตานะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับการ ล้าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็น Biore ตัวนี้ จริงๆแล้วตูนใช้หลายตัวของ Biore ที่เป็นพวก remover เลย ในห้องน้ำก็จะมีหลายสูตรอะค่ะ ก็จะเป็นตัวปั๊มโฟมก็มีด้วย แต่ว่าถ้า เช็ดเฉยๆ ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นทิชชู่อะค่ะสำหรับ ถ้าวันไหนที่ต้องการความรวดเร็วของการเช็ด ข้อดีของตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สำลีนั่นเอง เอาละครับ ก็เดี๋ยวนวดวนแล้วก็ไปล้าง แค่นี้ก็จะเสร็จสรรพ สำหรับการ ล้างหน้านะคะ จริงๆแล้วตูนี่ลืม เช็ดปาก เดี๋ยวไปจัดการอีกทีหนึ่ง ก็ยังไงนะคะ วันนี้ฝากรีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ วิดีโอการ ล้างหน้าไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ว่าต่อให้กลับบ้านดึกแค่ไหนนะคะ เมคอัพก็ล้างให้สะอาดนะคะ เช็ดโทนเนอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ลงครีมบำรุง เพื่อที่ผิวหน้าเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะครับ บ๊ายบาย